เอาสบายดี สบายดีสบายดี มื้อนี้ก็เท่ากันเลยตกกะแหละพี่น้องเอ้ย ว่านกะหน้าปีแล้ว มื้อนี้ อันนี้ตะกะเฮา ตกกะตกกะพี่น้องเอ้ย เฮา ไถนาพุดไว้ อันนี้ก็ ถือว่าไถนาพุดไว้ เพื่อเฮาสิมา ดำต่อไปพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา ไถนาหุดไว้ ฮอดยามฤดู หน้าปีแล้ว ฮอด ฤดูยามฝนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <coughs> ไถนาหุดไว้หว่านกะตกกะ อันนี้ต้นมะขอ มะขอกำลังเป็นหมากพี่น้องเอ้ย นี่ใส่เบิ่งนี่มะขอนี่ มะขอกำลังเป็นเดี๋ยวปล่อยมันสุกก่อน นี่มะขอฮะ นี่กำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมากกำลังมีนวล อยู่เทิงแห้งลายพี่น้องเอ้ย ต้นมะขอ นวลกำลังจับ หลายมะขอ นี่ ท้องฟ้าแจ่มใส เฝ้าตะกะมื้อนี้ ตะกะหวานใหม่ แคมพูคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีหลาย นี่ <coughs> ฝนตกถาไปจับกบจับอึ่ง ด่างขุบ ด่างขุบไว้จับกบจับอึ่งนี่ เฮ็ดเอง พี่น้องเอ้ย <coughs> จับกบสบาย บ่ต้องย่างไป คุบเอาโลดนี่ <coughs> นี่ ท้องฟ้าแจ่มใสสดใสพี่น้องเอ้ย ข้างนี่ก็ตะกร้า นี่ก็ตะกะ บ้านไว้หลายบ่อน นี่ก็ งัว <laughs> ที่สิว่าอีหยังซะ ไถนาพุ่น
นี่ก็งัว
เลาะสวนเลาะป่าต่อ โอ้งัวหลายเนาะ เอาถนนเลขที่สิบสาม พี่น้องเอ้ย
มันแท่ง
สิพาไปนั่น
ปิกนิก
สิพาไปจุปิ้งแบะกินปิ้งแบะก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ ปิ้งแบะจะ สุดจังใด เออ สิพาสิพาพี่น้องไปห้านปิ้งแบะแถวบ้าน น้องไล่เอง
ขึ้นชื่อดังของ
เอาเลยตามส้มว่าเอาสิไป กินปิ้งแบะอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
มาจากไหน
ฮะ